วันนี้แวะมาเตือนภัยทุกท่านนะคะ มีมิจฉาชีพนะคะ ติดต่อมาทางหอพักนะคะ ในเรื่องเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้า โดยติดต่อมาทางพี่สาวนะคะ ที่เป็นคนประสานงานหอพัก พี่สาวก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดว่าคุณป้าที่เป็นเจ้าของหอพักน่าจะติดต่อไป เพราะว่าป้าและแม่ที่เป็นเจ้าของหอพักนะคะ เคยทำงานที่การไฟฟ้ามาก่อน ไอ้เราก็สงสัยก็ถามพี่ไปว่ามิจฉาชีพหรือเปล่า นางก็ว่าไม่ใช่หรอก นางก็บรรยายมานะคะ ตามรูปเลย และนางก็แจ้งป้าเจ้าของหอพักนะคะ เพื่อประสานงานต่อ หลังจากนั้นป้าติดต่อกลับมาว่าทางไฟฟ้าไม่ได้ติดต่อไปไหนเลย ทำให้เรารู้แล้วว่าอ๋อมันคือมิจฉาชีพนะ เลยอยากจะเตือนภัยทุกท่านว่า สมัยนี้มิจฉาชีพมีหลายรูปแบบเราต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบจ้า ยังไงก็ฝากหอพักบ้านโกกิไว้ด้วยนะคะ